ก็เดี๋ยวมาในช่วงนี้เราไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งหุ้น IPO นะครับที่กำลังจะเข้ามาทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ mai วันพรุ่งนี้เป็นวันแรกแล้วนะครับ 8 สิงหาคม หรือว่า 8 เดือน 8 แหมเอาซะเลขสวยเลยนะ
ครับ
นั่นคือบริษัท I2 Enterprise จำกัดมหาชนนะครับ ตัวย่อหลักทรัพย์คือ I2 หรือว่าตัว I แล้วก็เลข 2 เลย ลักษณะธุรกิจนะครับ ประกอบธุรกิจบริการ System Integration หรือว่า SI แบบครบวงจรนะครับ ก็จะมีการให้คำปรึกษาออกแบบจัดหาติดตั้ง และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ รวมถึงอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร โทรคมนาคม และระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ อาทิเช่นนะครับ Infrastructure Network Transformation อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงผ่านสัญญาณดาวเทียม และเทคโนโลยีด้านการประหยัดพลังงาน อันนี้เป็นภาพรวมของลักษณะธุรกิจ
ครับ
ราคา IPO 2บาท70 สตางค์นะครับ วันพรุ่งนี้เป็น first day trade ครับเดี๋ยวรายละเอียดของธุรกิจจะมีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ วันนี้สนทนากับ 2 ท่านนะฮะ ทางฝั่งด้านหลังของผมนะฮะจะเป็นทาง
คุณอิทธิพร
คุณอิทธิพรลิ่มเจริญประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท
อธิพร
I2 Enterprise หรือว่า I2 นะฮะคุณอธิพรนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบุญมาสวัสดีครับคุณสุภชัย
ครับสวัสดีครับ
กับอีกหนึ่งท่านทางฝั่งของคุณสุภชัยเป็นคนพายุพัฒน์มหาผลกรรมการผู้จัดการฝ่ายวาณิชธนกิจจากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้า
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเคเดี๋ยวผมรบกวนทาง CEO ก่อนอย่างนี้แล้วกัน I2 นะฮะเมื่อสักครู่เราก็ได้บรรยายลักษณะธุรกิจไปแล้วทำ SI เอาโครงสร้างนะของธุรกิจก่อนในเชิงของรายละเอียดรวมถึงสัดส่วนของรายได้จากแต่ละธุรกิจเป็นอย่างไร
ครับเราจะมีธุรกิจทั้งหมดเนี่ยมองเป็น4 pillar 4แท่งนะครับก็คือ IT Infrastructure Digital Transformation นะครับเรื่อง ของตัว Integrated Energy Solution และก็เรื่องของการให้บริการอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมนะครับ
อือฮึ
สัดส่วนรายได้ต่อปัจจุบันเนี่ย IT Infrastructure นะครับจะเป็นพระเอกหลักครับอยู่ประมาณ 70% นะครับแล้วก็
ครับ
ตัวการให้บริการ อินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมนะครับก็ประมาณเกือบๆ 20% นะครับที่เหลือตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ตัว Digital Transformation นะครับแล้วก็ Integrated Energy Solution ครับ
โอเค ฉะนั้นก็ Infrastructure ยังคงเป็นเรือธงลำสำคัญ มีแนวโน้มที่จะ หรือว่าโครงสร้างตรงนี้มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรหรือไม่หลังจากที่เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แล้วครับ
ใช่ครับทางบริษัทเนี่ย เรายังทำ IT Infrastructure เหมือนเดิมนะครับเพราะเป็นจุดแข็งที่เราได้ทำและเติบโตมาตั้งแต่อดีตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
ตัว Network นะครับเรื่องของตัว Data Center เรื่องของ Cyber Security นะครับ แต่หลัง หลังจากที่เข้าตลาดแล้วเนี่ยตอนนี้ที่เราจะโฟกัสเนี่ยก็คือจะโฟกัสมากขึ้นนะครับในแง่ของตัวโครงการทางด้าน Digital Transformation นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Content Management Performance Management นะครับ Big Data
อือฮึ
อืม
เป็นต้นนะครับและรวมไปถึงเรื่องของตัว พลังงานนะครับ Integrated Energy Solution
อือฮึ
นะครับที่เอาเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยและสื่อสารเนี่ย มาใช้กับระบบพลังงานนะครับแล้วก็ตัว
ครับ
อินเทอร์เน็ตชายขอบนะครับที่เรายังโฟกัสอยู่ครับผม
อืม ดูในส่วนของธุรกิจด้าน SI นี้ก็มีผู้ประกอบการค่อนข้างจะมากหน้าหลายตานะครับในอุตสาหกรรมปัจจุบันของเราเนี่ยมันมีความเรียกว่าเป็นจุดแข็งหรือว่ามีความแตกต่างจากผู้ประกอบการรายอื่นอย่างไร
ครับต้องขอเรียนนี้ครับว่าเราเนี่ย ลักษณะการ approach ของลูกค้าการ pitch งานเนี่ยของเราจะเป็นโฟกัสให้เขา นะครับเราจะเข้าไปให้คำปรึกษานะครับเข้าใจ business ของลูกค้าของหน่วยงานนั้นๆนะครับว่าเขาสามารถจะพัฒนาและเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเนี่ยให้สามารถ ทำงานได้ดีขึ้นนะครับเพื่อประโยชน์ของสาธารณะได้อย่างไร นะครับลักษณะของรายได้ของเราเองเนี่ยก็จะแตกต่างจาก เพื่อนๆนะครับร่วมอาชีพอย่างอื่นเพราะว่าเรามีที่มาของรายได้ทั้งหมด4แท่ง
อือฮึ
นะครับแบบที่เรียน นะครับจะไม่ได้โฟกัสอยู่ในแค่ของตัว
ครับ
infrastructure แต่เราจะเติบโตนะครับเราพัฒนาตัวเองเติบโตไปตาม S curve ของประเทศนะครับตามนโยบายของหน่วยงานภาครัฐตั้งแต่เทคโนโลยีการสื่อสาร
อือฮึ อืม
นะครับจนมาถึงThailand 4.0 นะครับ Digital Government จนมาถึงตัวเรื่องของ renewable energy นะครับเรื่องของพลังงานเรื่องของการประหยัดพลังงาน นะครับเรื่องของตัว carbon neutral เป็นต้นครับ
อืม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 นะครับอันนี้ก็ในส่วนของตัวให้บริการตรงนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการให้บริการด้านอินเทอร์เน็ต เกี่ยวข้องกับสัญญาณดาวเทียมอินเทอร์เน็ตตรงนี้นะฮะเอ๊ะตรงนี้นี่ภาพมันจะเป็นยังไงฮะคุณอธิพรครับ
ครับ ครับ โครงการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงตามทางไกลนะครับที่เรียกว่าเป็นอินเทอร์เน็ตชายขอบเนี่ยเป็นโครงการของกสทช.
ครับ อือฮึ
นะครับโดยทาง
ครับ
I2 เนี่ยได้ partner กับทางไทยคมนะครับ
ครับ
ที่นำช่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมเนี่ยมาให้บริการกับทางพื้นที่ห่างไกลนะครับที่ตัว infrastructure ที่เป็นพวก fixed line wireline เนี่ยไปไม่ถึง
อืมอืมอืมครับ
นะครับ ครับ
อันนี้คือ USONet นะเป็นชื่อโครงการที่เรียกกันนะฮะ
USONet ใช่ครับถูกต้องครับ
อือฮึ
โครงการ USONet ตรงนี้เรา มี capacity หรือว่ามีส่วนที่รับงานมาให้บริการทางนี้อยู่ประมาณสักเท่าไหร่แล้วมันจะมีอายุของสัญญาอย่างไรมันโมเดลธุรกิจเป็นยังไงฮะ
ครับ เราจะซื้อ ช่องสัญญาณนะครับจากทางไทยคมมาเป็น box อันใหญ่ๆนะครับแล้วมากระจายมาแบ่งให้กับ
อืม
ทางผู้ที่รับจ้างจากกสทช.นะครับ
อือฮึ
สัญญาเนี่ยเบื้องต้นจะเป็นสัญญาทีละ5ปี
อืม
นะครับ
ครับ
สัญญาปัจจุบันเนี่ยนะครับจะ สิ้นสุดสุดท้ายจุดสุดท้ายเนี่ยณวันนี้นะครับก็ประมาณปี68
อืม68
ครับ
อืมอืม
อืม อืมก็ดูแล้วก็68เอ๊ะก็เหลืออีก2ปีถูกป่ะฮะถ้าดูจากตัวนี้สัญญาเดิม
ใช่ครับ
อืม
อืม
ซึ่งเราก็เชื่อว่าโครงการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงทางชนบทความเร็วสูงเนี่ย
อือฮึ
ก็ยังจะต้องการการสนับสนุนนะครับก็เชื่อว่าน่าจะมีโครงการเฟสต่อไป ดำเนินการต่อครับ
อืมอืมอืม
อืม เดี๋ยวขออนุญาตสลับไปดูทางที่ปรึกษาทางการเงินนะครับทาง FA จากที่ได้
ครับ
เป็นที่ปรึกษาทางการเงินมาให้กับทาง I2 มองแล้วศักยภาพโอกาสในการเติบโตทางธุรกิจเป็นอย่างไรหลังจากที่ได้รับเงินระดมทุนผ่าน IPO มาแล้วครับ
ครับก็จริงๆ I2 นะครับก็ทำธุรกิจ จริงๆพูดสั้นๆว่าเป็น Digital Advisory แล้วกัน นะครับคือเขาก็พยายามเอาตัวเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยนะครับมา ประยุกต์ใช้กับแผนการของภาครัฐครับต้องเน้นว่าตัวบริษัท I2 เนี่ยเน้นงานภาครัฐซึ่งเราจะพบว่าจริงๆเรามี SI เรามี Digital Advisor หลายคนที่เข้าตลาดแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความชำนาญต่างกันแล้วก็น้อยรายจะมีความชำนาญเรื่องเกี่ยวกับงานภาครัฐก็อาจจะเหมือนบริษัทรับเหมาก่อสร้างนะครับ
อือฮึ
ก็มีรับเหมาก่อสร้างภาคเอกชนแล้วก็ภาครัฐ
อือฮึ
ทีนี้ ในเรื่องเกี่ยวกับงานของตัว I2 เนี่ย บางส่วนเนี่ยมันเป็นงานที่จำเป็นจะต้องลงทุนไปก่อนนะครับแล้วก็ที่จะคอยเก็บเงินจากภาครัฐทีหลังซึ่งการเข้าตลาดเนี่ยมันก็เป็นการเปิดโอกาสให้เขามี
ครับ
capital ในการที่จะเข้าไปลงทุนมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นงานประหยัดพลังงานอย่างเงี้ยก็ต้องมีการติดตั้งเครื่องมือแล้วก็ มีการ sharing จากตัวเงินที่สามารถภาครัฐประหยัดได้นะครับซึ่งก็
อืม
proven ว่าได้ประหยัดได้เยอะแยะจริงๆนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่จะเข้าไปขยายการลงทุนว่าจะเป็น organic หรือ inorganic ประเภทอาจจะเข้าไปซื้อกิจการหรืออะไรอย่างเงี้ยในธุรกิจ ที่เกี่ยวข้องหรือร่วมทุนนะครับก็เป็นโอกาสนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตอนสมัยก่อนเริ่มต้นเนี่ย advisory มันอาจจะไม่ต้องการเงินทุนเยอะแต่ตอนนี้พอถ้าเกิดว่ามันต้องการก้าวเข้าไปสู่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่จะเข้าไปร่วมลงทุนหรือทำตรง งานขนาดใหญ่มากขึ้นตลาดทุนควรจะเปิดโอกาสให้ I2 มากขึ้นครับ
เพราะฉะนั้นในมุมของ FA นี่เงินที่ได้จากการ ระดมทุนไปครั้งนี้เนี่ยมันจะไปทำให้เกิดพัฒนาการในส่วนไหนในรายได้ที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญไหมหรือมันจะไปทำให้ตัวของอัตรากำไรหรือ
ครับ
margin ของกิจการมันขยายตัวออกกว้างขึ้นมากกว่าเดิม
เราอยากจะให้มันไปทั้งสองด้านนะครับจริงๆแล้วก็อย่างเรายกตัวอย่างแล้วกันอย่างเช่น
อืม
I2 ตอนนี้เขาเหมือนเป็น think tank
อือฮึ
คือบุคลากรของเขาเนี่ยเป็น advisor เพราะฉะนั้นจริงๆจะเห็นว่า
ครับ
งานของเขาเนี่ยเวลาจับกลุ่ม กับผู้ร่วมการงานหรือ JV เนี่ย
อือฮึ
มันก็จะมีการจับกลุ่มที่แตกต่างกันออกไปเช่นถ้างานประเภทนี้เขาก็จะไปหาคนเก่งๆมาจับด้วยนะ
อือฮึ ครับ
อืม
ครับมาช่วยในการ implement ทีนี้ในงานหลายๆอย่างถ้าเกิดว่ามัน recurring บ่อยๆ
อือฮึ
I2 คิดว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ตั้งทีมขึ้นมาทำเองนะครับไม่ตั้งทีมขึ้นมาทำเองเพราะว่าการที่ไป
อืม
sharing บางทีมันก็ทำให้ margin ของเราเนี่ยมันต้องแบ่งให้คนอื่นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดงานที่มัน
ครับ
recurring จริงๆจะมีการหมุนเวียนที่สามารถทำซ้ำได้
อือฮึ อือฮึ
I2 ก็สามารถสร้างทีมได้ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่งานที่ทำให้ไอ้เงิน IPO เนี่ยมันทำให้ margin อาจจะเพิ่มขึ้นได้
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็คือทางด้าน revenue ที่บอกว่าพวกงานพวกเกี่ยวกับการประหยัดพลังงานอะไรเงี้ยมันต้องมีเงินลงทุนเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเงินลงทุนปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอลงทุนปุ๊บมันก็จะสามารถขยายสเกลนะ
อืม
อือฮึ
ครับเพิ่มขึ้นได้ในกรณีที่มีการ bid งานในอนาคต
อืม
นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเมื่อเรา
อืม
อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ IPO โดยตรงแต่ว่าถ้าเกิดเรา gain expertise มากขึ้นเนี่ยมัน
อือฮึ
ก็หมายความว่าเราสามารถที่จะ squeeze ตัวกำไรผลกำไรต่อโปรเจกต์ออกมาได้มากขึ้นครับ
ครับ อืม
ก็คงมีส่วนช่วยตรงนั้นที่เหลือคงเป็นเรื่องเกี่ยวกับ working capital อะไรพวกนี้ซึ่งอาจจะประหยัดเงินกู้ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยแต่จริงๆ I2 ไม่ได้เอาเงินไป คืนแบงก์เลยนะ
อืม
อืม
ครับอาจจะต่างจาก IPO หลายๆตัวคือไม่มี process แรกก็เอาเงินไปคืนหนี้มีแต่ว่าอยากจะขยายธุรกิจครับ
อือฮึ อืมนะครับ
อืมโอเคอ่ะกลับมาที่ทาง CEO เมื่อครู่ทาง FA ก็ได้ให้ภาพกว้างๆมาแล้วถึงแผนการสร้างมูลค่าเพิ่มในอนาคตสอบถามท่านนิดหนึ่งคือเข้าตลาดไปแล้วเนี่ยเอาให้เห็นเป็นรูปธรรมเลย1 2 3 4เราจะเดินหน้าสร้างพัฒนาการอย่างไรในช่วงที่เหลือของปีนี้แล้วก็ปีหน้า
ครับ เรามีโครงการนะครับที่เรา เล็งไว้เราในเป้าหมายเรานะครับอยู่หลายโครงการ นะครับเงินที่ระดมทุนมาได้เนี่ยก็จะมานั่งดำเนินโครงการเรื่องพวก Digital Transformation นะครับและเรื่องของพลังงาน
อืม ครับ
นะครับเป็นหลักที่เห็นได้ชัด
อือฮึ
นะครับขณะเดียวกันเรายังมีตัวแผนงานนะครับที่เราจะ ควบรวมกิจการนะครับที่ดูแล้วเนี่ยทำธุรกิจที่สอดคล้องนะครับแล้วก็เติมเต็ม
อือฮึ
ธุรกิจของบริษัท I2 นะให้เติบโตต่อไปได้อย่างยั่งยืนนะครับ
อือฮึ
เราก็มีแผนประมาณนี้อีกนะครับซึ่งแผนทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะทำให้บริษัทเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง
อืม
ช่วง3ปี5ปีนี้ครับ
อืมอืม
โอเคอันนี้อยู่ในกรอบ 3-5 ปีนะ
ครับ
อืม
อืมนะถ้าดูแบบนี้ก็คือเราก็จะไปสองทางคือโตแบบออร์แกนิกกับ inorganic ก็คือออร์แกนิกก็คือขยายฐานที่เรามีอยู่ในตัวธุรกิจที่เป็น IS ของเราที่มีอยู่และอันที่สอง ก็คือซื้อกิจการเลยอันนี้ก็จะเป็น inorganic สองอย่างตรงนี้นะฮะตัวไหนจะมาเร็วกว่ากัน จะได้เห็นไหมปีนี้เรื่องของการควบรวมกิจการ
ตัวออร์แกนิกครับตัวออร์แกนิกเพราะว่าต้องเรียนว่าตัวออร์แกนิกเนี่ยมันเป็นโครงการที่อยู่ใน
ครับ
pipeline เราอยู่แล้ว
อยู่ใน pipeline อยู่แล้ว
นะครับเรามองเห็น
อืม
ครับผม
อืมนะครับเด็กจากตัวที่บอกว่าอาจจะมีการซื้อกิจการอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นปีนี้พอจะเห็นไหมฮะสักดีลสองดีล มีโอกาสไหมฮะ
คงจะใช้เวลาปีนี้ปีหน้าเนี่ยครับ
ก็เอาง่ายภายในปีหน้าเนาะน่าจะได้เห็น
อืม
เกิดขึ้นนะครับ
พูดถึงการควบรวมตรงนี้นิดหนึ่งคือในธุรกิจอย่าง SI แล้วก็ธุรกิจด้าน IT อื่นเนี่ยเราก็เห็นการควบรวมกิจการกันมาเยอะนะหลายบริษัทก่อนหน้านี้เข้าตลาดมาระดมทุนแล้วก็ไปทำ M&A ทีนี้ปัญหาหนึ่งที่ พบเจอเวลาทำ M&A ในลักษณะนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของ บุคลากรนะฮะการควบคุมดูแลบุคลากรตรงนี้เนี่ยเรามีแผนจะรองรับประเด็นปัญหาที่อาจจะเกิดไว้อย่างไร
คือ ผมคิดว่าหนึ่งเนี่ยการเราที่เราควบรวมเนี่ยเราเข้าไปควบรวมแบบเป็นมิตร
อือฮึ
อืม
นะครับหมายความว่าเรามองเห็นว่าบริษัทที่เราจะเข้าไปทำการ M&A เนี่ยนะครับต้องเป็นบริษัทที่มีศักยภาพ
อือฮึ
นะครับมีศักยภาพหมายความว่าตัว Product และ Solution และตัวบุคลากรเขาเนี่ยต้องมีความรู้ความสามารถนะครับสอดคล้องกับการดำเนินการนโยบายของบริษัท I2
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการเข้าไปอย่างฉันมิตรเนี่ยนั่นคือว่าเราเข้าไปเพื่อจะทำให้เขาเติบโตได้
อืม
นะครับผมเชื่อว่ามันก็เป็นสิ่งที่ต้อง agree กันทั้งสองฝ่าย นะครับ
อืม
อืม
ครับครับฮะ
โอเค
ฮะ
ทีนี้เดี๋ยวไปทาง FA อีกครั้งหนึ่งครับก็ confirm trade วันแรกวันพรุ่งนี้ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
อืมราคา IPO เรานี่2.70 บาท กระแสตอบรับเป็นอย่างไรช่วงขาย
โอ้ก็ดีมากนะครับก็จริงๆแล้วเราก็มีความบอกตามตรงก็ตอนแรกเราก็มี
อืม
ความกังวลนิดๆเหมือนกันเพราะว่าทั้งสภาวะตลาดแล้วก็หุ้นที่เข้าไปก่อนหน้า
ครับ อือฮึ
นะครับแต่ว่าก็ด้วยความที่กลุ่มนักลงทุน
อืม
ก็มีความเชื่อมั่นนะครับในทั้งตัวบริษัทแล้วก็อาจจะเป็นตัว
อืม
underwriter ด้วยนะครับก็ให้การตอบรับที่ดีมากนะครับก็จริงๆก็มี
อืม
อืม
demand มากกว่าจำนวนหุ้นค่อนข้างเยอะครับ
อืมอืมนะครับครับ
อืม Underwriter ก็จะเป็นทางหยวนต้าถูกต้องไหมครับ
ครับ lead เป็นหยวนต้าครับ
หรือเป็นหยวนต้า
อืม
แล้วก็มีเพื่อนๆอีกครับ4 คนครับ
อืม
อ่าครับฮะ
โอเคทีนี้เกิดเขามีวางโครงสร้างการจัดสรรหุ้นตรงนี้ไว้อย่างไรขอโดยสังเขปคร่าว
คือจริงๆแล้วโดยหลักการเนี่ยหุ้น mai อะครับก็มักจะเป็นการจัดสรรให้กับกลุ่มรายย่อยอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ๆอืม
เพราะว่าตัวสถาบันเนี่ยคงจะมาหลังเข้าตลาดไปแล้ว
อือฮึ
แต่โดยหลักการวิธีการจัดของเราแล้วกันเราก็คงมองไปถึงว่า ผู้ถือหุ้นเนี่ยที่มาฟังนะครับข้อมูลที่เรา brief เนี่ย แล้วก็มีความสนใจเนี่ยเราอยากได้แล้วกันเรียกว่าเราอยากได้แล้วเราพยายามคัดสรร
อือฮึ ครับ
นักลงทุนที่เป็นนักลงทุนที่สามารถที่จะถือในระยะที่เป็น อย่างน้อยเนี่ย medium term ได้นะครับเพราะว่าจริงๆ
อืม
I2 ตอนนี้ก็อย่างที่บอกพอได้เงินทุนเข้าไปแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็เหมือนกับ
อือฮึ
อะไรที่เขา จริงๆแล้ว I2 เนี่ยเป็นคนที่ เก่งมากในเรื่องเกี่ยวกับการมองภาพของแผนพัฒนาเศรษฐกิจแล้วกัน
อือฮึ
นะครับทั้งภาครัฐแล้วก็ทั้งในส่วนของตัวรัฐจริงๆและรัฐวิสาหกิจเนี่ย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในแผนงานที่จะไปสู่การเป็น Digital Government หรือ Green Government หรือ Green Economy เนี่ยมันมีทางอีกยาวไกลมากและมีเงินลงทุนอีกเยอะมากเพียงแต่ว่าใครจะสามารถเสนอโครงการที่โดนใจได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะ
ครับ
brief ภาพไปชัดเจนกับกลุ่มนักลงทุนซึ่งผมเข้าใจว่านักลงทุนหลายๆรายก็เริ่มเห็นภาพนะครับ Research ก็เห็นภาพ
อืม
แล้วก็คิดว่าตรงนี้แหละที่จะทำให้เขาน่าจะสามารถถือหุ้นของ
อืม
I2 ได้
อืม
ในระยะเวลาที่ไม่ใช่เป็น very short term แบบ
อืม
อืม
หลายๆตัวนะครับครับ
อืมนะครับครับมันมีอีกประเด็นหนึ่งฮะดูผมดูใน filing ที่เรา ชี้แจงไว้เหมือนกันกรณีที่วันพรุ่งนี้วันแรกก็จะมีกลุ่มน่าจะถามคุณ
ครับ
จะเป็นคุณพยุพัฒน์หรือก็คุณอธิพรดีนะฮะเรื่องของผู้ถือหุ้นเดิมที่จะมีการทำ big lot พรุ่งนี้
อ๋อ
18 ล้านหุ้นเห็นว่าจะ
ครับ
big lot ให้กับตัวของ
เดี๋ยวผมขอ
m f e c ตรงนี้เนี่ย
ครับเดี๋ยวผมขอตอบ
เป็นยังไงฮะรายละเอียดครับ
สั้นๆก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวให้คุณลิ่มลองขยายความคือเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ ครับ
คือว่า I2 เนี่ยจริงๆเขามี partner คนหนึ่งนะครับ partner ก็คือ
อือฮึ
MFEC ที่เป็นบริษัทจดทะเบียนอยู่แล้ว
อืม
อย่างที่ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อือฮึ
I2 เขาเป็น think tank เพราะฉะนั้นคนไม่เยอะเวลา implement เนี่ยก็จะไปใช้คนที่มีเขาเรียกว่ามี กองทัพกับ IT ที่จะมาช่วยเราในการที่เป็น
อือฮึ
JV partner ทีนี้ MFEC เนี่ยพอทำกับเราแล้วเขาก็รู้สึก happy
อืม
เขาก็เลยมาลงทุนในตัวหุ้น I2 เมื่อสัก3ปีที่แล้ว
อืม
นี้มาลงทุนเนี่ยประมาณ 15% สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตอนนี้พอ
อือฮึ
I2 เข้าตลาด
ครับ
มันก็เกิด dilution effect ทีนี้ MFEC เขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะเขาเห็นอนาคตของ
อืม
I2 เขาไม่อยากที่จะ let go หุ้นแหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าเขา dilute เนี่ยเขาขอกลับมาให้เท่ากับ 15% เหมือนเดิมได้ไหม
อืม
นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผู้ถือหุ้นก็กลับไปพิจารณากันนะครับแล้วผู้ถือหุ้นเดิมก็คือกลุ่ม
อืม อืม
founder เนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าโอเคก็จะยอมนะครับให้หุ้นกับทาง
อืม
MFEC กลับไปคือเวลา dilution เนี่ยพอมันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเหลือ MFEC ก็จะเหลือหุ้นประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นก็คือ
อืม
ครับ
ต้องมีคนเติมให้ก็คือผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ย founder ก็เลย ทำ transaction โดยการที่จะ ขายหุ้นนะครับในราคา IPO นะครับวันแรกให้กับกลุ่ม
อือฮึ
MFEC เพื่อจะเติมหุ้นกลับไปให้ MFEC เขาถือหุ้น 15% นะครับเหมือนเดิมแต่ว่าผู้ซื้อเนี่ย
อืม
MFEC เขาไปตั้งบริษัทลูกขึ้นมานะครับตัวหนึ่ง
อืม ครับ
TSVI นะครับตัวย่อก็เขาก็เอาตัวบริษัทย่อยเนี่ยเข้าซื้อแต่บริษัทย่อยนี้ก็ถือใน
อือฮึ
MFEC 100% นะครับก็พูดง่ายๆก็เป็นการที่ผู้ถือหุ้นรายใหญ่รายหนึ่งเขาต้องการที่จะยังคงสัดส่วนการถือหุ้นไว้ก็เลยขอรายอื่นว่าให้งั้นขอผมแล้วกันขอผมเพิ่ม
อืม
อืม
นะครับเพราะว่าก็เห็นศักยภาพนะครับ
อืมอันนี้เพื่อ
ครับผมคุณลิ่มมีอะไรจะเสริมไหมครับ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งก่อน
คุณรักตอบครบถ้วนครับ
ทาง CEO ขออนุญาตนิดหนึ่งก่อนคืออย่างเงี้
ครับ
ครับ
ยก็เพื่อไขข้อสงสัยของนักลงทุนเพราะก่อนหน้านี้มันก็จะมี ประเด็นในลักษณะคล้ายๆกันเนี้ยเกิดขึ้นกับหลายหุ้นนักลงทุนก็ตั้งคำถามขึ้นมาว่าถ้ากรณีนี้ผู้ถือหุ้นเดิมคือ
ครับ
MFEC ไม่อยากจะสูญเสียสัดส่วนนะฮะก็คือปล่อยให้ตัวเองไดลูทลงมาเนี่ยคำถามคือตอนที่เรา ทำ IPO ทำไมไม่จับเข้าไปในโครงสร้าง IPO เลยก็จัดสรรให้ MFEC ไปเพิ่มเติมเลยไหมทำไมต้องมา Big Lot กันหลังจากที่เข้าตลาดมาแล้วต้องมา Big Lot ในตลาดรอง
อันนี้เทคนิคนิดนึงเดี๋ยวอาจจะตอบแทนให้นะครับก็
อ่ะ
ครับ
คือจริงๆแล้วจริงๆเนี่ย IPO เนี่ยถ้าเกิดว่า เราจัดสรรให้ MFEC จริงๆเนี่ยมันคงใหญ่มากแล้วมันคงอาจจะไม่ fit in กับตัว IPO และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหุ้นที่มันออกมันเป็นหุ้นออกใหม่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมครับ
ถ้าเกิดว่ามัน dilute เยอะมันก็คงไม่ใช่เป็นทางออกอีกส่วนหนึ่งถ้าเกิดเราขายหุ้นเดิมใน IPO เนี่ยมันเสียภาษีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยทั่วไป
อืม
FA จะเห็นเลยว่าส่วนใหญ่ FA จะให้
ครับ
ตัดสินใจที่จะให้ transaction เกิดขึ้นใน Big Lot วันแรกเพราะว่าถ้าเป็นหุ้นเดิมเนี่ย
อืม ครับ
มันจะ
อืมอืม
transaction ในตลาดจะไม่เสียภาษีครับ
โอเคอันนี้ชัดเจนเห็นภาพนะครับคือหนึ่งมันไม่อยากให้มีเรื่องว่าเอาหุ้นเดิมออกมาทำ
อืม ครับ
IPO นะก็จะเป็นการออกหุ้นใหม่ทั้งหมด
ครับ
สองมันเป็นเรื่องสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์อยู่ในตลาดรองโอเคอันนี้เคลียร์ชัดเจนกราบขอบพระคุณฮะทีนี้กลับมาที่ทาง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
CEO เมื่อสักครู่ท่านจะเสริมเพิ่มเติมอย่างไรหรือเปล่า
อ๋อครับผมก็ คือทาง I2 กับทาง MFEC นะครับเราเป็น strategic partner นะครับกลยุทธ์ทางธุรกิจเป็น
อืม
partner กันมายาวนานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
แบบที่คุณพายุพัฒน์ได้แจ้งให้ทราบว่าคือทาง MFEC เนี่ย ต้องการที่จะ maintain การเป็น strategic partner ทาง I2 ไว้
อืม
นะครับจึงขอที่จะ
ครับ
maintain ตัวสัดส่วนหุ้นไว้ที่ 15% นะครับ
อืมอืมอืมครับ
อืมโอเค strategic partner ตรงนี้ขยายความเพิ่มเติมเล็กน้อยของเราเป็น think tank คือเราคิดส่วนไอ้ความคิดของเราเนี่ยก็ถูกนำไป
ใช่
landing ก็คือเอาไป implement ต่อที่ตัวของ MFEC
ใช่ครับคือ MFEC เนี่ยเขามีทีมที่ใหญ่มากนะครับ1,000 กว่าคน 2,000 คนเนี่ย
อืม
นะครับเขามี
อืม
solution ที่ บางอย่างมัน ready made off the shelf นะครับที่ผมสามารถจะหยิบมานำเสนอให้กับกลุ่มลูกค้าหน่วยงานของทาง
อืม อืม
I2 ได้
อืม
นะครับหรือถ้าเกิดมันไม่
อืม
fit in 100% ก็อาจจะมี modification หรือ customize บางส่วน แต่มันทำให้
อืม
time to market ที่เราจะ approach ไปที่ลูกค้าเนี่ย
อืม
มันได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น
อืม
นะครับ
อืมอืมนะครับเอ๊ะมันมีส่วนหนึ่งนอกเหนือจากบุคลากรที่เราอาจจะได้จากตัวของ m f e c แล้วเนี่ยในเชิงของก่อนหน้านี้ m f e c เองก็มีลักษณะของการเข้าไปซื้อกิจการเพิ่มเข้ามาเพิ่มระบบนิเวศอะไรต่างๆเข้ามามากขึ้นเนี่ยประโยชน์ที่จะได้รับนอกเหนือจากเรื่องของบุคลากรที่เราคิดเขาทำไอ้ตรงนี้มันมากกว่านั้นเนี่ยมีอะไรอีกที่พอจะให้เห็นภาพบ้างไหมครับ
ในอดีตก็เราจะมีการเป็น consortium นะครับหรือ JV
อืม
นะครับร่วมกันทำงานกับ MFEC
อืม
ในหลายๆงานที่ผ่านมา
อืมครับอืมเพราะฉะนั้นก็อาจจะได้เห็นลักษณะของการ
ครับ
JV กันต่อเนื่องถูกป่ะฮะหลังจากนี้ไป
เนี่ยใช่ครับ
อืมนะครับครับ
โอเคก็วันพรุ่งนี้ขอให้โชคดีนะครับสำหรับ First Day Trade ของทาง I2
ครับ
กราบขอบพระคุณนะฮะแล้วเดี๋ยวหาโอกาสสนทนากันใหม่ทั้งคุณอธิพรและทางคุณพายุพัฒน์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็ทางด้านหลังของผมเป็นคุณอธิพรลิ่มเจริญนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ I2
อือฮึ
Enterprise หรือว่าตัวย่อหลักทรัพย์ก็คือ I2
ครับ
ทางฝั่งของคุณสุประชัยคือคุณพายุพัฒน์มหาผล
อือฮึ
กรรมการผู้จัดการฝ่ายวาณิชธนกิจจากหยวนต้าประเทศไทยในฐานะที่ปรึกษาทางการเงิน
นะครับอันนี้ก็ถือว่าน่าจะได้เห็นภาพชัดเจนนะฮะหุ้นสายเทคอีกหุ้นหนึ่งนะฮะอยู่ในตลาด mai ด้วยรุ่นพี่ๆเขาเนี่ยร้อนแรงนะในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ครับ ก็วันพรุ่งนี้เป็นวันแรกนะครับสำหรับ First Day Trade IPO 2.70 บาทก็เดี๋ยวรอติดตามว่าผลงานจะออกมาดีขนาดไหนนะครับ